ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะ อยู่กับผมนะครับพ่อใหญ่ที่นะครับและกับบ่าวส่วยศรีสะเกษ มื้อนี้แอดได้รับโทรศัพท์จากปู่ยอดอืม เพิ่นว่าสิปล่อยอยู่บ่ บ่าวที่เอ้ย เลขให้ หลุดแต้มเดียวมาตลอดเลย นะครับงวดที่แล้วแปดหนึ่งมาออกเก้าหนึ่ง โอ้ยตาหนายหลายวานเข่าจังไหนนี่ อ่านะครับท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมแอดผู้หาแนวทาง ก็วางแนวทาง นะครับมามันขยันมันเพียรนะเด้ คุณนะสามเข่าคุณว่านเข่าจังไหนจังสิ <laughs> โอ้ตานายหลาย จะมันขยันขักขยันแน่ เอ่อขายเงาะแล้วบ่ปู มาสามเข่าต่อ โอ้เหลือหลายอยู่ได้พุ่นสิได้สามพุ่นนะ เอาเอาขึ้นมาปูมาเว้า ความฝันแบ่งปันตัวเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นแน่นี่ <laughs> กินข้าวกินน้ำเราไปนี่ อ่ะนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นมาเดี๋ยวเราไปเว้ากับปู่นะครับ ว่างวดนี้ปู่สิได้ฝันจังไดได้เลขตัวใด เนาะนะครับ เอาเคิกเคิกเวียกเพิ่นจังน้อยนึง อ่าเชิญเชิญปู่ บ่ได้อยู่ซื่อๆนะครับท่านผู้ชมคนอีหยังสิขยันหมั่นเพียรนะแท้ โอ้ทั้งมะนาว ทั้งกล้วย โอ้ คักหลาย ปลูกไว้เต็มสระเต็มไส้ ตายพุ่นนะ ที่เพิ่นถมที่นี่ก็หมดไปหลายแสนเด้อนี่ ครับสวัสดีครับปู่ <laughs> เป็นตะเมื่อยเนาะแต่ละมือแต่ละเว้น บ่ได้อยู่ได้เศร้าอ่ะจะ น้อยโลด
อยู่เฮ็ดหยังโต มีงานเฮ็ด
มีงานเฮ็ด <laughs>
คันบ่มีงานเฮ็ดก็
เออ เฮ็ดมันก็เป็นตาเมื่อยโพด
ก็เห็นแต่หมู่เขาเจ้าจ่มว่า โอ้ยบ่มีงานเฮ็ดจักสิเฮ็ดอิหยัง
อืม
ก็ในเมื่อข้อยมีข้อยก็เลยบ่จ่มหัวมันดอก
ข่อยนี่บ่อึดแต่งานเฮ็ดว่าติ
อืม
<laughs> โอ้
บ่ต้องแล่นหางาน
เอ่อ งานเจ้าของมี เป็นจังไดเลขคือจังเสียดหน้าเสียดหลังอยู่บ่เศร้าโต
โอ้ยกะจักละ
<laughs> ให้แปดหนึ่งไปออกเก้าหนึ่ง งวดก่อนให้ศูนย์ห้าออกศูนย์หก
ก็หมด
งวดก่อนให้สองศูนย์ เออเออแม่นให้สองศูนย์ออกสองหนึ่ง
ออกให้สองหนึ่ง
ให้สองหนึ่งออกสองศูนย์บ่
อืม
โอ้ย นะครับนึกว่าได้สิมา ให้ไปเมื่อกี้แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง นึกว่าได้สิมาแปดสามแล้วตรงกับทะเบียนรถผมใส่เอาว่าสั่น <laughs> แม้ไปฝาดไปเก่าหนึ่งตะนายหลายกับฝันบ่ถือมาหลายเอ่องวดเนาะปู่เนาะก็มาจังไดก็หลายคนก็ตามหลายคนก็บอกโอ้ยเศร้าฝันเถอะปู่ว่าซั่นก็เฮ็ดจังไดล่ะคนนอนฝันเนาะ
เอ้อก็เว้าความฝันสู่ฟังบ่ได้หยังดอก
เออ <laughs> บ่ได้บอกว่าเลขมันสิถูกเด้อเนาะปู่
บ่ได้ว่าถือจักเทื่อดอก
เออฉะนั้นเบิ่งแล้วก็บ่ต้องคอมเมนต์มาดอกอืม <laughs> เลขมันบ่ถูกแต่ว่าอยากเว้าความฝันสู่ฟังฝันจังซี่เพิ่นมาว่าจังซี่แล้วได้เลขจังซี่มันอาจสิบ่แม่นเลขก็ได้เนาะปู่เนาะเออเพราะว่ามันหลายงวดมันก็บ่เข้าอ่ะแหมอันนี้ฝันถึงแล้วบ่ปู่
ฝันได้สองคืนคืนสามมื้อแลงนี่ล่ะ
อืมมื้อนี้วันจันทร์พร้อมนะครับก็สิฟ้าวลงเด้เพราะว่าเลขปู่ก็มักสิมาเพื่อนบ้านนะครับก็เลยสิเอ่อเอาแล้วก็สิลงให้เพราะว่าหลายคนก็อาจสิจอบเบิ่งเลขปู่สิเอาไปเพื่อนบ้านแรงนี่อยู่เนาะฝันยังไงครับ
ฝันว่าขึ้นไปเทิงเขาอันนี้ไปพ้อผู้หญิงสองคนย่างออกมาจากป่ามันนี้ก็เลยถามว่าหมู่เจ้าอยู่ไสคือข้อยบ่เคยเห็น
อืม
ข้อยก็อยู่นี่ตินี่อายุนี่จังใดคือเฮือนคนบ่มีบ้านคนบ่มีจังไดจังว่าอยู่นี่เจ้าเป็นไผข้อยเป็นเทวดาโอ้เทวดาหยังแต่งโตธรรมดาธรรมดาคือบ้านนอกเฮาเอง
<laughs> มันบ่คือไอ้กับที่เฮาเห็นในรูปบ่ปู่
บ่
อืม
ใส่สิ้นไหมใส่เสื้อไหมธรรมดาคือคนบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
แต่บ่ทันเฒ่าดอกยังประมาณสี่สิบปี
อืม
แนมเบิ่งหน้าตาสองคนก็รูปร่างหน้าตาก็ดีอยู่แต่ว่าเขาว่าเป็นเทวดาจังไดจังแต่งตัวบ่คือว่าซั่นบ่คือที่ในรูปในหยังเขาเฮ็ดไว้ว่าเทวดางามแต่งตัวงาม
อืม
แต่ว่าหน้าตาเขาก็งามอยู่ดอกแต่ว่าหางเขาแต่งตัวธรรม
สุดนั่นมันบ่คือ
เอ่อมันธรรมชาติธรรมชาติคือบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ห้วยเพิ่นว่าเสื้อผ้าหน้าแพรมันก็สิคือชาวบ้านนั่นล่ะเป็นเทวดาบ่ฮู้เลขเนี่ยบ่บ่บอกเลขข่อยแน่ห้วยข่อยบ่ได้เป็นขี้ข้าคนเด้อ
<laughs> โอ้ยก็บ่ได้บอกว่าเป็นขี้ข้าดอกว่าเนาะ
โอ้ ยก็บ่ได้ว่าเจ้ามาเป็นขี้ข้าข่อยดอกแต่ว่าข่อยก็ขอ
อืม
มันบ่ได้ขอแต่เจ้าใด ผู้นั้นก็ขอผู้นี้ก็ขอแต่ว่าคนที่ได้น่ะคือคนที่มีบุญมีวาสนา
อ่า
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเอาไว้บุญเก่าเขามีเขาก็เลยได้
ครับ
เทพเจ้าเราเทวดาเขาก็ซอยเหลือคนที่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานคนที่เฮ็ดคุณงามความดี
ว้าย
แต่เจ้าเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นว่า
อ่า
โอ้ข้อยก็เฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่าข้อยก็บ่ว่าข้อยได้เฮ็ดคุณงามความดีอีหยังดอก ข้อยก็ได้ข้อยก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานตามเกิดตามมีนั่นล่ะ
ครับ
เจ้าก็เฮ็ดไปนำเจ้าก็ใช้ไปนำเด้บุญเพิ่นว่า
อืม
เจ้าป่วยเจ้าไปรักษานั่นบุญได้ซอยเจ้าไว้
อืม
อันนั้นที่เจ้าเฮ็ดไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเคยได้ซอยเหลือมนุษย์ไว้ เจ้าก็เลยกลับมาดีขึ้น กลับมาเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ อันนั้นมันเป็นบุญของเจ้า
อืม
ว่าตกลงในสิบ่ให้อีหลีบ่นี่เลขนี่ อันเทวดาเขาว่าฮู้เลขฮู้เบอร์บ่แม่นบ่
อ่า
บ่ข้อยบ่เคยฮู้เลขฮู้เบอร์แต่ว่าข้อยเคยเรียนอยู่พุ่นน่ะ
อ่า
เคยเรียนหนังสือ อ้าวเรียนหนังสือมันเกี่ยวอีหยังกับเลขกับเบอร์เอาคันบ่เรียนมันสิฮู้บ่ว่าเลขเบอร์คืออีหยัง ก็ย้อนข้อยเรียนนี่แหละข้อยก็เรียนสูตรคูณมา
อืม อืม
สี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่มันได้เท่าใดเพิ่นว่า
เท่าไหร่ก็
สี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่
สี่ร้อยสามสิบสาม คูณสี่ มันก็ได้หลักพันหมดเลยปู่นะ
เออ
เพิ่นให้เอาตัวไหนล่ะสินี่
ก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นบอกจังซี่เนาะเพิ่นก็ว่าสี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่
ว่า มันก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง
บัดนี้ไอ้เจ้านั่งนั่นเพิ่นว่าเฮ้อ ให้คูณหลายโพดเพิ่นว่าเอาสามสิบสามคูณสี่นั่น
อืม
มันจังง่ายเพิ่นว่า ก็เลยว่า เอาหมู่เจ้าคือจังเถียงกันผู้หนึ่งคือว่าให้เอาสี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเอาสามสิบสามคูณสี่ ตัวสามสิบสามคูณสี่นี่มันจะง่ายคนปึกๆคือตะยอดนี่เพิ่นว่าโอ้ยหูซื้อกูอีกว่า
อืม ตานายหลาย
เออ คนปึกๆคือตะยอดแหน่เอาสามสิบสามคูณสี่เพิ่นว่า
อืม
ปึกกับปึกพะโล้นะ
อืม อืมจังไดต่อครับ
ก็มีเท่านั้นล่ะ
อืม
มันก็ว่า ไปศึกษาเอา สามสิบสามคูณสี่นั่น
อืม <laughs> ตานายหลาย อืม
แต่ว่าเลข ตัวเดียวกันได้
หึ
เลขตัวเดียวกันได้นั่น
แม่นบ่ผมผมรวมผิดบ่
มันก็ตัวเดียวกันมันร่วมบ่ผิดแต่มันเป็นตัวเดียวกัน
แม่น อืมสี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่
เออ
มันก็จะเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง
ก็เลขเจ็ดก็เลขหนึ่งมันสิตัวเดียวกันตัว
อืมแล้วก็สามสิบสามคูณสี่มันก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง
เออมันก็ซ้ำนั่น ข้อยก็ว่ามันอยู่ตัวนี้
อืม อืม เพิ่นมาจังไดต่อสินี่
บัดนี้เพิ่นก็ว่า กบ มือข้างหนึ่งห้าโตมือข้างหนึ่งสามโต กบ
กบ
เออจับมือข้างในห้าโต จับข้างในสามโต เจ้าสิเอามือใดหักขา
<laughs>
โอ้ยข่อยบ่หักดอกว่า บ่มีมือหัก
อืม
หักเอาแหน่เพิ่นว่า เพิ่นให้หักเอาแหน่
ห้าห้ากับสาม
เออ เพิ่นก็ให้จับข่อยก็จับสิจับข้างนี่ห้าโตก็เต็มมือเนาะจับข้างนี่สามโตตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนี้มันก็ตัวนี้ก็เต็มตัวนี้ก็เต็มข่อยก็จับเฮ็ดจังซี่อยู่
อืม อื ม เก้าห้าสามสิติล่ะ
ข้อยก็บ่ได้ว่าเลขสามโต
กบกับเก้า
ข้อยคิดว่าเลขสองโตเลขสามโตนี่ละตัวคูณนี่
ฮะ แล้วกบบ่เอาบ่
แต่เกฝันว่าจับกบสองโตมันออกเก้าสอง
อืม
จำได้อยู่
จับกบ ออกงานก็เก้าสอง
เออแต่เกจับว่าสองจับได้สองโตมันออกเก้าสองแต่ว่ามันโดนละละ
ไอ้นั่นมันก็เป็ดสามตัวเนาะกบสองตัว
เออแต่ บ้านแน่ก็ ข้างหนึ่งหาข้างหนึ่งสามเขาก็ตีเอาต้องหาสาม
หนึ่งเจ็ด สามสองสำนันตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง เลขสามตัวกับเก้าห้าสามสุดตัว แม่นบ่ปุก กบกับเก้า ข้างหนึ่งสามข้างหนึ่งเอ่อข้างหนึ่ง ห้าข้างหนึ่งสาม เอาจังสี่บ่ปุก
ก็เอาแต่เลขสองตัว
เท่าไหร่ห้าสาม
หาสามกับหาสองก็พอ
ห้าสองมาได้ใส่
โอ้หาไอ้สามสอง
อืมนอกนั้นก็ไปตัดเอาเองหนึ่งสามผู้ใดมัก แม่นบ่ อืม นะครับนี่เป็นเป็นเลขอ่ะปูเบิ่งเบิ่งมันแม่นบ่
เขียนจังสี่มันก็หลายดิ
มันก็หลายเลยเฮ็ดจังได เออก็เฮ็ดให้มันหลายก็ก็คือตามที่ปูว่าอ่าสี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่
อันนี้เขาเถียงกันนี่
อ่า
เขาเขาถามข่อยล่ะแต่แต่เขาห่างเถียงกันคนสองคนนั่นผู้หญิงทั้งสอง
อืม อืม
เพราะว่าผู้หนึ่งมันว่าปึ๊กปึ๊กคือตายอดเนี่ยเอาสามสิบสามคูณสี่ก็พอ
อ่ามันแต่สามตัวก็เอาหนึ่งสามสองนี่มั้
ไปในผู้หนึ่งเพิ่นว่า สี่ร้อยสามสิบสามคูณสี่มันได้เท่าไหร่ ไปใน ข้อยก็กำลังแต่สิคูณอู้ยอย่าไปหาคูณพ่อใหญ่ปึ๊กปึ๊กคือเจ้าคูณบ่ทันดอกเจ้าจะเอาหยังมาคูณ ข้อยก็เขียนใส่ดินแล้วโอ้ยอย่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อืม อืม
เอาสามสิบสามคูณสี่นั่น
อ่าก็เอาเอาให้มันหมดแหละเนาะเดี๋ยวก็สิว่า
บาดนี้บาดนี้มันก็เลย ได้ตัวเดียวกันนี่ทั้งท้าย
เลขท้ายมันได้ตัวเดียวกัน
เออก็ก็เลยว่าสามสองกับห้าสามดีครบ
อ่า อืมของปูนี่คือสามสองกับห้าสาม
เออแต่ว่า
ของผมเอาหนึ่งเจ็ดมาใส่นี่น้ำ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้เว้าเพื่อผู้เขาฉลาดตี
อืมจับกบสองมือเลย
อ่า
กบกับเก้า
ตัวนี้ห้าตัว
อ่าข้างหนึ่งห้าข้างหนึ่งสาม
แต่ว่ากบนั่นบ่ได้ไปจับมาเองหรอกเขาเอามาให้คือกันล่ะกบ
อืม อืม
เอากบมาให้ล่ะ
ฝันต่อเนื่องกันนี่แม่นบ่
แมน
อื
คนละมือ
ม ครับ กะ
ตัวฝันว่าจับกบมือเลขออก
อ๋อต่องวดเลย อืมเพื่อมันสิมาไอ้โตที่ฝันต่องวดเด้อเก้าห้าสามท่านผู้ชม นะครับอืมก็เป็นคลิปนะครับเบิ่งแล้วมันจะหลายตัวจังน้อยนึงแต่
ก็ให้ฟังไว้ว่าเขาบ่ได้เป็นขี้ข้าผู้ใด
อ่าเทวดา บ่ได้เป็นขี้ขาไผแม่นแล้วเป็นขี้ขาหมดทุกคนนี่ก็ตายถิ่มแล้วเนาะเอานะครับถ่ายสุดปู อ่าให้ ความคิดแนวคิดกับ เอฟ ซี ผู้ที่ซื้อเลขเนี่ย
ก็ เรื่องซื้อเลข อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้ซื้อจะพิจารณาซื้อพอซื้อก็จังซื้อบ่พอซื้อก็ ก็อย่าซื้อ
ครับอืม
เพราะว่ามันบ่มีอีหยังสิ มีความมั่นใจได้ว่าถูกแท้แน่นอนมันบ่มีผู้ใดฮู้ปานนั้นดอก
ครับ อ่า เขาก็มาบอกความฝันว่าฝันได้จังสี่เนาะปูเนาะ นะครับ
คือไอ้โตแปดศูนย์แปดหนึ่งเพิ่นว่ามาลอยมันก็บ่ฮอดร้อย
อืม มันบ่ทันหอดหาสิบอยู่
เออมันบ่ฮอดร้อยมันก็มา
<laughs> ตานายหลาย
มันมาเก่าหนึ่งมันขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ครับ ครับผมเอาขอบคุณครับปูจังได้กะขอให้มันหมานเด้อแนวทางนี้ครับผมขอบคุณครับ